ก็พอเขาจับเขาก็นอนลงไปกับเสาเลยค่ะ
เฮ้ยลองมาจับดิ ช็อตนี่เห็นสภาพยังไงบ้างครับ เขาเป็นยังไง
ก็พอเขาจับเขาก็นอนลงไปกับเสาเลยค่ะ
อ๋อเขาโดนไฟเสาเหรอครับ
ใช่ นอนลงเบียดกับเสาเลย
อ๋อ
แล้วก็หลับไปเลย แต่ก็ปั๊มหัวใจกลับขึ้นมาได้
อ๋อ ปกติแล้วพี่อยู่ตรงนี้พี่ได้จับเสาต้นนี้ไหม
เมื่อวานหนูก็โดน
เอ้าโดนก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว
เพราะหนูเอาป้ายไปติด เอาป้ายไปติดบอกว่าห้ามจับ
เออ
เสาไฟดูด
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยบางทีหนูทำลูกชิ้นทอดลูกชิ้นเพลินๆก็ คือเราก็คอยบอกคนโน้นคนนี้ว่าอย่าจับแต่ทีเนี้ยเมื่อ ตอนมาหัวค่ำอะคือเราบอกไม่ทัน
เออพอดีเขาล้มใช่ไหมคนเนี้ย
ใช่ค่ะ
ก็เราเขาอาจจะไม่ทันอ่านป้าย
ใช่ใช่เขาคงจะลื่นเขาลื่นสะพานตรงนี้ไงคะลื่นแล้วทีนี้มือก็จะไปเท้าพอเท้าจับ
อ๋อ อ๋อ
ก็ช็อตลงดับลงไปเลย แต่ก็โชคดีว่าช่วยเขาคืนมาได้
แต่พี่โดนก่อนเนี่ยไม่เป็นไรเหรอตอนนั้น
หนูก็มึนอ่ะ หนูโดนนิ้วเดียว หนูก็สะดุ้งออกมาอย่างนี้
อ๋อมือ
ก็โดนหลายคนนะคะเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยหนูทอดลูกชิ้นอยู่ตรงเนี้ย มันก็เหมือนไฟ มันก็เหมือนแบบ วิ่งดูดดูดหนูโดนตัวกันสองคนหนูยังสะดุ้งกันเลย
อ๋อแล้วไม่ย้ายร้านหนีอะครับ
ไม่อะค่ะ
ไม่มีที่
ใช่
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยเขาตัดไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่เมื่อวานน่ะ มันก็โดนหลายคนแบบเขาไม่รู้ไงเขาก็ไปโดนเขาก็สะดุ้ง
อ๋อ
แต่ทีนี้น้องคนนี้เขาก็คงแบบ เท้าเต็มที่เลยไงคะใช่
เขาล้มมั้งเนาะ
พอเหมือนพอเท้าก็ล้มน็อกลงไปเลยไง
อ๋อมาทำอะไรตรงนี้
เขาจะเดินข้ามมาแล้วเขาตกหลุมค่ะ
อ๋อตกหลุม
ตกหลุมแล้วเขาก็หงายไปใส่เสาไฟ
อ๋อแตะเสาไฟเลย
เขาหงายท้องไปเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าเขาตกหลุมตรงนั้นมันเป็นหลุมลึกค่ะ
อ๋อแล้วก็มือไปแตะ
ค่ะเหมือนคือไปโดนเสาอะค่ะ
ไปโดนเสาแล้วช็อต
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาแก้ไขยังไงอะครับ
ก็ช่างไฟเขาเข้ามาแกะข้างในดูค่ะ
อ๋อแล้วก็ตัดระบบไฟฟ้าออกไป
ค่ะ แล้วเขาก็ ตรวจดูแล้วจับดูแล้วไม่ช็อตแล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่ช็อตแล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นตกใจกลัวไหมเห็นเขาล้มลง
ก็ตกใจแต่ว่าเขาก่อนที่รถกู้ชีพจะเข้ามาเขาก็รู้สึกตัวแล้วค่ะ ที่ตอนไปส่งโรงพยาบาล
แต่ก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
ปลอดภัยค่ะเขานั่งได้ตอนที่รถมารับอะค่ะ
อ๋อครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ